กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้านรอบรองชนะเลิศ สนับสนุนโดยบัตรกดเงินสดยูเมพลัส ห้างแว่นท็อปเจริญ คอนเซปต์เฟอร์นิเจอร์ น้ำหอมปรับอากาศ Daily Fresh พัดลมมิล่า ศูนย์บริการรถยนต์ บี Quick
กลับมาชมรายการในช่วงนี้จะได้รู้ผลกันแล้วนะครับมาดูคะแนนของอยุธยาก่อนคะแนนของเธอ คือ ต้องการเต็มพันคะแนนได้ยิ่งดีครับเพราะว่าตามอยู่ห้า สูงสูงเข้าไว้ก่อน
ยา สอง
ลงท้ายสองครับ เก้าร้อยหกสิบสองคะแนนครับ
โอ้ โอเค
ก็ระแวงทั้งคู่ครับตอนนี้
สิ่งที่อุทัยธานีตรงนี้ต้องการคือ เก้าร้อยห้าสิบแปด คะแนน ถ้าได้ไม่ถึงอยุธยาเข้ารอบ เก้าร้อยห้าสิบแปด ครับ คะแนนที่ต้องการ เก้าร้อยห้าสิบแปด มาดูว่าดูเลขตัวหลังออกมาได้ ห้า เก้า เก้า เก้าร้อยหกสิบ คู่สีจริงๆนะแต่วันนี้นะฮะก็ถือว่าทำได้ดีกว่านะครับจังหวัดอุทัยธานีครับ เข้าไปจริงกับจังหวัดเลย
แน่นอนจริงกันเลยพิมพ์หนึ่งคะแนนจะเป็นของอุทัยธานีพิมพ์สองคะแนนจะเป็นของจังหวัดเลยส่งมาที่ สี่เจ็ดเจ็ดเจ็ดหกหกหก ได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึงการถ่ายทอดสดในอังคารหน้านะครับ
ครับอุทัยธานีพบกับจังหวัดเลยถ่ายทอดสดครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ถ่ายทอดสดครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สัปดาห์หน้าถ่ายทอดสดรอบชิงชนะเลิศ อุทัยธานีปะทะเลย
อยากมีรักใจเหมือนพระราม
เชียร์อุทัยธานีให้ได้เงินล้านวนหนึ่งค่ะ
สุดฤทธิ์สุดเดชว่าทำไมทำไมต้องทำร้าย
เชียร์จังหวัดเลยพิมพ์สองนะคะ
โหวตได้ตั้งแต่บัดนี้
ขอบคุณกองเชียร์ทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้จังหวัดอุทัยธานีต่อไปค่ะ
เชียร์อุทัยธานีให้ได้เงินล้านวนหนึ่งค่ะ